ไหนวะยังไม่เห็นเลยนี่โย่ดอกหนึ่ง
อืม
นี่ดอกหนึ่งนี่จุ่มหนึ่ง
อืม ไหนดูหน่อยอี ว้าว โลทดสอบ ไอ้แป้ง ต้องเดือกเก็บไปเลย นี่นะ ไอ้ตะไคร้สามสี่ดอกเลยนะ สวยงามมากครับ โอ้ ดอกใหญ่มากๆเลย ว้าว นี่ครับ ดอกใหญ่มากๆ
รำคาญแต่ยุง
อี ป่นถ้วยหนึ่งเด้เนี่ย เดินมาเดินมาเก็บ
เห็ดกอแดง
เอาเฮ็ดตะไคร้
ใช่มีมีอยู่พี่
ใส่น้ำจักขัน
จ้ะไอทีมไอ ไอ
ครับพี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับหลังพายุเข้าเนี่ย
โอ้เห็ดงอกเต็มเลย
เฮ็ด
ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉย
อืมเฮ็ดส่วนใหญ่เป็นเฮ็ดอะไรมั้งครับตัวนี้
ๆมีเห็ดตะไคร้เห็ดโคกเห็ดถ่านเห็ดน้ำแป้งเห็ดน้ำหมากเนี่ย
อืม อืม
ช่วงนี้ออกเยอะอยู่ครับ
แล้วปีนี้มันเป็นยังไงบ้างครับสภาพอากาศมันส่งผลกระทบกับเฮ็ดยังไงบ้าง
ปีนี้เห็ดไม่ค่อยงอกมาก
อืม
ตอนแรงก็แรงแรงแต่มันเพิ่งมานี่แหละหลังจากพายุดีครับ
อืม แต่พอได้อยู่ได้กินไว้เนาะพี่
พอได้อยู่ได้กินครับ เหลือก็ขาย
อืม
ครับ
ราคาเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
เห็ดตะไคร้ตูมก็โลหนึ่งก็สามร้อยครับถ้าบานก็สองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วแต่สภาพเห็ด
อืม อืม
แต่เห็ดรวมก็อยู่ร้อยห้าสิบ
อืม วันหนึ่งนี่จะได้หลายไหมพี่ช่วงนี้
ช่วงนี้บางวันก็ได้ถึงสองโลสองโลกว่า
อืม
แต่ว่าเห็ดตะไคร้เราแยกต่างหากเห็ดตะไคร้บางทีก็ได้เป็น เป็นถึงโลก็มีครับ
อืม ก็คือไม่ขาดแล้วเนาะวันหนึ่งโลสองโลพอได้ไปเนาะ
ครับ วันละสามร้อยสี่ร้อยพอได้อยู่